สิทธิอำนาจ หมายถึงสิทธิและอำนาจของพระคัมภีร์ที่ได้รับจากพระเจ้าในฐานะที่เป็นพระวจนะของพระเจ้าเพื่อ ให้เชื่อถือได้ พึ่งพาได้ และเป็นมาตรฐานของความจริงสูงสุด ซึ่งใช้ชี้วัดคุณค่าของทุกอย่างได้ กำหนดว่าอะไรคือความเชื่อและความประพฤติที่ถูกต้องสำหรับมนุษย์ทุกคน และสำหรับคริสตจักร เป็นแหล่งความรู้ที่เชื่อถือได้แต่เพียงแหล่งเดียวเกี่ยวกับพระเจ้าและธรรมชาติฝ่ายจิตวิญญาณของมนุษย์ มัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า บทที่ ยี่สิบแปด ข้อ สิบแปด
ต่อมาครั้นพระเยซูตรัสคำเหล่านี้เสร็จแล้วประชาชนทั้งปวงก็อัศจรรย์ใจด้วยคำสั่งสอนของพระองค์ เพราะว่าพระองค์ได้ทรงสั่งสอนเขาด้วยสิทธิอำนาจไม่เหมือนพวกธรรมาจารย์ พระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้แล้วตรัสกับเขาว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบไว้แก่เราแล้ว